ก่อนหน้านี้ สัก 20-30 ปี ถ้าคุณเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าปลาใหญ่เนี่ยสามารถที่จะกินปลาเล็กหรือว่าธุรกิจขนาดเล็กได้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่พี่เชื่อว่าทุกวันนี้ปลาที่เร็วเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ชนะปลาเร็วเนี่ยสามารถจะกินปลาใหญ่ได้ การที่คุณจะเป็นปลาเร็วได้เนี่ยตัวเราเล็กกว่า เราก็ต้องมีข้อมูลข่าวสารในการเคลื่อนไหวในน้ำก็คือ Data มี Data ที่ช่วยหา Insight ช่วย Inform ว่าคุณจะเคลื่อนไหวยังไงให้กินปลาใหญ่ได้ เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยผู้บริหารระดับสูงเนี่ยได้มอบหมายงานให้ทำก็คือว่าณตอนนั้นเนี่ยมันมีเครื่องมือซอฟต์แวร์นะครับ ที่เขาเรียกว่า MarTech เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาเรียกว่าเป็น SaaS Software as a Service เป็นซอฟต์แวร์ที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยให้เราสามารถที่ทำการตลาดได้ง่ายขึ้น เลยมีโอกาสได้เพิ่มโรงงานหนึ่งเป็น Head of Marketing Technology หรือว่า Head of MarTech แล้วก็ทำให้เห็นว่าถ้าเรามีการใช้ Data หรือเทคโนโลยีที่เก็บมาได้จากเครื่องมือ MarTech เนี่ยมาช่วยทำธุรกิจมาช่วยทำการตลาดเนี่ย มันจะทำให้เราทำการตลาดได้ง่ายขึ้นทั้ง Data และเทคโนโลยีเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรีดประสิทธิภาพจาก MarTech ทำให้ธุรกิจนะครับสามารถลดต้นทุนในการหาลูกค้า ลดต้นทุนในการดูแลลูกค้าทำให้เราสามารถที่จะเรียกว่าตั้งรับ หรือคิดกลยุทธ์ คิดแคมเปญในการจัดการกับลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันคือนะครับ การวัดผลองค์กร B เนี่ยที่ใช้ Data Technology เนี่ยจะวัดผลได้ละเอียดมาก ก็สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้อีกว่าผลกำไรของบริษัทเนี่ยโดยส่วนใหญ่เกิดจากลูกค้ากลุ่มไหน เขาเรียกว่า Pareto Model ก็คือลูกค้าเก่า 20%ขององค์กรเนี่ย จะเป็นคนที่ generate รายได้หรือว่าสร้างรายได้เนี่ย 80% ให้องค์กรเลย MarTech ทุกวันนี้ก็แค่หลัก พันหลักหมื่นบาทต่อเดือน ทำให้บริษัทที่เป็น SME เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ Data และ MarTech ในการพัฒนาองค์กรได้ จากความท้าทายทั้งหมดนะที่ผมเห็นมาในหลาย ๆ ปีนะครับ ผมเองก็เลยร่วมกับ FutureSkill แพลตฟอร์มพัฒนาทักษะแห่งอนาคตนะครับ ในการออกแบบหลักสูตร ที่จะช่วยปลดล็อก ศักยภาพผู้บริหารตัวย่อชื่อว่า CMT ย่อมาจากคำว่า Chief Marketing Technologist นะครับ ก็คือหลักสูตรพัฒนานักการตลาดยุคใหม่ โดยหลักสูตรนี้นะครับเราจะเป็นหลักสูตรออฟไลน์ เรียนกันประมาณ 11 อาทิตย์ เรียนกันทุกวันเสาร์ องค์ความรู้ที่เรียนเนี่ยจะ enable business ยังไง เทคโนโลยีเนี่ยมีกี่แบบ Modern Technology หรือว่า Modernized Technology เนี่ยมีอะไรบ้าง การใช้ SaaS Software as a Service มีกี่แบบ เราจะดีไซน์องค์กรยุคใหม่ ให้มันสอดรับเรื่อง MarTech พวกนี้ได้อย่างไร การใช้ Data การเก็บข้อมูลลูกค้า การวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า การนำ Data พวกนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร และยังมีนะครับเวิร์กช็อปมี classroom พิเศษ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนเนี่ยเอาเคสธุรกิจของตัวเองเนี่ยมาลองเวิร์กช็อปผมจะมีเรื่องของ assignment เหมือนให้การบ้านให้ทุกคนเนี่ยไป exercise อยู่ตลอดเวลา เรามี community เรามีศิษย์เก่าที่แข็งแกร่งมาก ๆ หลักสูตรนี้นะฮะเหมาะสำหรับไม่ว่าเจ้าของกิจการ CEO เองนะครับ SME หรือว่าผู้บริหารใน Corporate ตั้งแต่ Manager Director Vice President หรือว่า C Level นะครับ การมาเข้าร่วมหลักสูตรนี้นะครับ จะทำให้คุณสามารถที่จะติดอาวุธด้านเทคโนโลยี ด้าน Data ทำให้สามารถที่จะไปปรับปรุง People ปรับปรุง Organization ปรับปรุง Strategy ขององค์กรของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมรับรองว่าองค์ความรู้ที่ได้นะครับ จะทำให้คุณนะครับ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ เห็นมุมมองด้านการตลาด เห็นมุมมองด้านผู้บริโภค สามารถที่จะสร้างธุรกิจใหม่ๆ ทำให้องค์กรของคุณเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ยั่งยืน และขยายออกไปได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ